น้องแพน เดินมายิ้มหน่อยสิ
ก็มันแสงส่อง
ฮะ มันประมาณเท่าไหร่ มัน3 โมงกว่ามันก็เข้าแล้วมั้งใช่ไหม
พอ3 โมงกว่ามันเริ่มแตะ
กว่าจะมิดก็
4 โมง
เกือบ 5 โมงใช่ไหม 4:50 กว่าเนี่ย
5 โมง
โอ้วันนี้แดดดีจริงๆ โชคดีนะเนี่ยฮะ ป้ายไม่ค่อยสวยอะ
ป้ายไม่เท่านี่ตามแบบที่เขา
ตามแบบ วันนั้นเห็นไอ้
ออก ความสีเงินนะชุบเนี่ย
ชุบ กลัวมันสูงมองไม่เห็นไม่ใช่แบบดำสด
ไม่คุณต้องใช้สีเงินละ ใช่ไหม
ต้องตัวใหญ่ ต้องตัวใหญ่กว่านี้นี่ตัวใหญ่
พอสีดำพับมันไปเข้ากับด่านเกวียนเข้าเรียบร้อยเลย ไอ้ตัววีเนี่ย วาง รางตัววีเนี่ย
ก็แบบนี้นะฮะผมที่ผมนั่นอยู่ที่อยู่มันก็แบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้ป่ะ
ฮะแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ย
มันจะมีมาแล้วก็เราก็ทำเป็นคันไว้ฮะ กั้นไว้อยู่ เวลาฝนมาแรงมามันก็ออกหมดเลย
น้องแพน บรรยายซิ นี่ที่ไหน ฮะ ที่ไหนเนี่ยที่ไหน
นะคุณดูนะมอง
แถวนี้แถวไหน
ไอ้ตัวนู้นจะมองเห็นชัดกว่าตัวนี้ใช่ไหม
ป้ายตัวนี้ชัดกว่าอีกนะ ไอ้แบบเขาบอกให้ลมดำเหรอ ประกาย
ที่แรกผม กลัวเอาสีเงินผมกลัวมันมองไม่เห็น
ไม่ใช่แบบเขาป้ายเขา ลมดำอ่ะ
ไม่ได้กำหนดนะฮะ
อ๋อ
อยู่แค่ติดลงซ่อมเลยฮะ
ยังไม่ทำใช่ไหม
ทำเสร็จแล้วครับ
อ๋อทางนู้นใช่ไหม
อ๋อ
นะฮะ
อันนั้นถังน้ำมันหรือ
ปั๊มน้ำมัน ร้านล้างรถที่ล้างรถอยู่ตรงนั้น
อะไรแล้วอันนี้มันมีปั๊มน้ำมันใช่ไหม
นี่ฮะ
ตรงไหนเอาไว้ กู้ที่ล้างรถนะแถวที่ล้างรถ
ที่ฝังอยู่
ก็ตรงกับไปลงซ่อมอ่ะ
ครับในแนวเดียว
แนวเดียวกันเลยใช่ไหม และไอ้ตัวถนนนี่อยู่หน้าออฟฟิศ
อันนี้สีไม่นวลสีส้ม
ถ้าเป็น
สีส้มๆนี่ยังใช้ไม่ได้
ตามผังขยับไปอีก
ส้มแต่อันนั้นนวล
ใส่ไฟ ไม่ใช่ เสามันบังเสายังไม่รู้เนี่ย
บังเนาะ บังแดดต้องเลื่อนหน่อยบอกมันเลื่อนบังนั่นไง บังเงา
จับแล้วมันจับนี่ฟังเสียงนี่ก็รู้จับ
ยังไม่จับ พี่ดูละ ไอ้นี่ทำดีนะ สวย ถูกด้วย เขียว เขียว ฝานันก็เรียกว่าอะไรฝาขนาดฝา นันก็ไปสำรวจ
เห็นไหม
คุณ พ่อกำลัง พยายามดูสุริยุปราคานะคะ และนี่คือบ้านพัก ที่เรามาพักคือที่ศูนย์ นครราชสีมา คุณพ่อให้ความสนใจมาก เป็นพิเศษ นั่นคืออีกครอบครัวหนึ่งนะคะหัวหน้าศูนย์ครอบครัวของหัวหน้าศูนย์ระยองนะคะ ก็พาลูกหลานมากันเยอะแยะ มีภรรยาหัวหน้าศูนย์ระยองนะคะ ให้ความสนใจเป็นพิเศษ
วันที่มีความตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับของจังหวัดตากเพราะว่าประชาชนหลั่งไหลกันมาดูสุริยุปราคามากที่สุดเลยครับแล้วก็โดยเฉพาะถนนหนทางต่างปิดไปหมดนะครับแม้เราได้จัดระบบการจราจรไว้อย่างดีนะครับผมก็ได้เดินทางมา ไม่ได้เลยรถก็ต้องมา ทางเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็ดูการจราจรมาด้วย ทางตำรวจภูธรจังหวัดตากและตำรวจตระเวนชายแดนนะครับจนตลอดจนหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือฝ่ายพลเรือนก็ได้ร่วมกัน จัดระบบการจราจรการรักษาความปลอดภัย
ครับผม
อย่างไรก็ตามนะครับ
ผมสังเกตประชาชนที่ในจอโทรทัศน์เมื่อสักครู่นี้นะครับมากมายเหลือเกินคุณชยะคะเนว่าจะประมาณสักเป็นหมื่นคนไหมครับ
นิดนึงยังไม่รู้สึกมืดหรอก
แต่ถ้าว่าในส่วนของอุณหภูมิหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกได้อย่างเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นแล้วครับ
ครับ นั่นก็เป็นส่วนของสัมผัสที่หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นที่ จังหวัดตาก
ใส่น้ำจะไม่มีพวกไอไหลแหละ
ครับสำหรับบรรยากาศที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ อากาศก็ค่อนข้างมืดลงนะครับ ประชาชนนะครับได้เดินทางมาบดบัง ดวงอาทิตย์นะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อการดู
เนี่ยไฟเริ่มสว่างขึ้นนะ อันนี้นิ่งเห็นเลย ไม่ได้ยัง
ยังค่ะยัง
อ้าว มือยัง ยังนะนี่ยัง อ้าวอ้าว
โอ้ยสวย
โอ้ย นะ ฮะ แพน มานี่มืดแล้ว10:53 10:53มืดเลย นะโอ้ยสวยจริงๆเลย
โอ้เนี่ยดาวขึ้นเลย มันนาทีกว่าไง9 8 6 นาที
ดาวยังไม่หาย
ฮะ ดาวหายยัง โอ้เร็ว เอาถ่ายเร็ว
อยู่ด้วยอ่ะ
ฮะ
เอา10 ล้าน100 ล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้าน
ร้อยล้านพันล้าน
แล้ว
บอกเลยว่ากำลังออกแล้วบอก
มันออกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะ สว่างแล้ว
ช่วงเวลาที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วนะครับตอนนี้ต้องใช้แว่นตลอดนะครับต้องใช้แว่น